สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการเปลี่ยนลูกปืนของเครื่องซักผ้า HITACHI นะครับ คือมัน เวลา ปั่นผ้านะครับ ปั่นผ้าแล้วเครื่องจะไม่ค่อยหมุนนะครับ ต้องใช้ มือหมุนช่วยแล้วก็ปิดฝา มันมันทำให้ เหมือนไม่มันไม่มีแรงนะครับ มอเตอร์ อาจมีลูกปืนบางตัวมันเสียลูกปืนจะมีสองตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่างนะครับ ตัวล่าง อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ลูกปืนอาจจะเสียโดน น้ำนะครับ ทำลูกปืนขึ้นสนิมแล้วก็มอเตอร์มันไม่หมุน บางทีก็ดังอืดอืดเหมือนมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ แต่กดลวดยังใช้งานได้ วันนี้ก็จะ ถอดออกมาแล้วนะครับ จะทำให้ดูว่า วิธีการของ HITACHI เนี่ยมันมันไม่ยากนะ เขาจะมีน็อต ยึด ฝาบนกับฝาล่างไว้นะครับ ก็แค่ถอดน็อตออกแล้วก็หาอะไรตอกออก แผ่นตัวล่างนี้ออกมา แล้วก็แกนมอเตอร์ก็จะหลุดออกมานะครับ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ มันจะมีน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมถอด ถอดตัวนี้ออกมา ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาจากแกนของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรก ตัวนี้เป็นผ้าเบรกนะครับ ถอด ชุดออกมา แกนตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะเห็นแกนตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ผ้าเบรก ก็มีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ถอดออกมา ก็ไม่ยาก อันนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ใช้กุญแจล็อกหกเหลี่ยมในการถอด ถอดจากออกจากตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยม ส่วนขา ส่วนขาตัวนี้นะครับ วิธีการ จะเป็นแบบนี้ ตอนถอดขาตัวนี้นะครับ เขาจะมีตัวสลัก ยึดอยู่อย่างนี้นะครับ วิธีถอด นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเข้าล็อกอยู่อย่างนี้ มอเตอร์ของ HITACHI มันจะดีอย่างนะครับ เขาจะมีสกรูยึดอยู่สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ สี่ตัว นี่ครับ รอบด้านเลย นะครับ เพราะงั้น มอเตอร์รุ่นนี้จะถอดง่าย ถอดฝาบนกับฝาล่างออก เราจะถอดแกนออกได้ จากนั้นก็จะเปลี่ยนลูกปืนได้ง่ายๆครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่จะถอด จากนั้นก็หาอะไรเคาะก็ได้ครับ เคาะให้แผ่น สองตัวนี้มันหลุดออกจาก อันนี้ก็ขึ้นสนิมแล้วนะครับ แต่ว่าขดลวดยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าลูกปืนมัน มันเสีย ลูกปืนมันแตกนะครับ นะครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ขดลวด ยังดีอยู่นะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ มันจะมีลูกปืนอยู่สองตัวตัวบนตัวล่างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วลูกปืนตัวล่างจะเสีย เพราะว่า มันจะขึ้นสนิม นะครับ และน้ำก็จะไปขังอยู่แถวลูกปืนเนี่ยทำลูกปืนขึ้นสนิมนะครับ วิธีการต่อมาก็คือตัวนี้ ในการดูดลูกปืนนะครับ อันนี้ผมถอดเปลี่ยนแล้วนะครับ วิธีการใช้สามนิ้วนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆจนลูกปืนออก แล้วก็เอาลูกใหม่มาใส่ นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกปืนมันจะมีเบอร์อยู่นะครับ นะครับ เวลาประกอบนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ สองตัวตัวบนกับตัวล่างนะครับ ก็ใส่สปริงนี้ไปก่อน นะครับ แล้วก็เอา อันนี้ลง นะครับมันจะ โดนสปริงอยู่มันจะดีดกลับคืนนะครับ จากนั้นก็ วาง ใส่สปริงไปก่อนนะครับอันหนึ่ง ค่อยๆวางลงไปนะครับ แล้วก็หมุนให้มันตรงกับรูน็อต ให้มากที่สุดนะครับ นะครับพยายามให้รูน็อตมันตรงกัน กดลงไปให้มันตรงรอยเดิมนะครับ รูน็อตต้องตรงกัน ไม่งั้นจะขันไม่ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่น็อต สี่ตัวครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ มอเตอร์มันเสียขดลวดมัน มันไหม้นะครับก็สกัด นะครับสกัดตรงนี้ แล้วก็ตัวแกนมันก็จะออกมา อย่างนี้นะครับ มอเตอร์ลูกนี้ขดลวดมันไหม้นี่ครับ ขดลวดมันไหม้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยถอดออกมา แล้วเราก็ได้ลูกปืนนะครับ นะครับ เราก็ได้ลูกปืนมาสองลูก ลูกหนึ่งก็ไปเปลี่ยน ตัว HITACHI แล้วนะครับ ก็เหลืออีกลูกหนึ่งตัวนี้ก็คือแนวทาง ถอดนะครับเวลาถอดสายมอเตอร์ออกมาก็มันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ ก็ดูให้ดีว่าสีไหนเป็นสีไหน จับคู่ให้ถูกนะครับ อย่างนี้เขา มีอยู่สามสี ก็ สีนี้เป็นสีนี้นะครับ สีนี้ก็ สีนี้แล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าใคร กลัวจำไม่ได้ก็มาร์กไว้ให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็หลังเครื่องซักผ้านี่เขาจะมีวงจรอยู่ เขาจะมีวงจรอยู่นะครับ ว่า สีไหนเป็นสีไหนนะครับ อย่างสี เราตัดออกมาเป็นสีไหนสีไหนอยู่แล้วเราก็มาประกอบเข้ากับสีเดิมเท่านั้นเองนะครับ เปิดไฟทดสอบดูครับ เนี่ยเสียบปลั๊กเรียบร้อย นี่ตัว ปั่นผ้านะครับด้านบนนี่เราจะเปิดนะครับ หาอะไรยึดไว้ก่อนนะครับ จะเปิดสวิตช์ด้านบนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ประกอบเบรกนะครับ เบรกแล้วก็ ชุดต่อแกน ตัวปั่นซักนะครับ เรียบร้อย ทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ